สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ เบลก็ได้กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานกว่าสองปีเลยทีเดียวนะคะ ก็หายไปที่ไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้อัพ YouTube มาเลยเกือบสองปีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะงานประจำค่อนข้างหนักนะคะ ฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีจังหวะนะคะ ที่จะกลับมาทำคลิป แต่ก็ไม่ได้ความหมายความว่าไม่เข้ามาเลยนะคะ ก็ยังเข้ามาดูแล้วก็ศึกษาในเรื่องของไพ่อยู่นะคะ บางครั้งก็ก็ยังมีการรับทำนายดวงชะตานะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเราเองด้วยมีงานประจำก็เลยไม่ได้รับเต็มที่นะคะ แล้ววันนี้คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็อยากกลับมาอีกรอบนึงนะคะ ก็หวังว่านะคะทุกคนจะให้การติดตามนะคะ แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กับ channel นี้อยู่นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงชะตาในเรื่องราวของความรักนะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับชีวิตของเรานะคะบางคนอาจจะมีปัญหาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานนะคะ ครอบครัว การสถานการณ์ในการเงินเพื่อนฝูงอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณสามารถถามมาได้นะคะ เพราะว่าเบลยินดีที่จะตอบนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายเรื่องราวของความรักของครึ่งปีหลังนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ในเดือนของ เดือนกรกฎาคม ก็คือเดือนที่จะถึงนี่เองนะคะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็เริ่มจากราศีเมษเลยแล้วกันนะคะ ถ้างั้นนะคะ เบลขอเริ่มนะคะจากคนนะคะ โสดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสถานการณ์คนโสดเป็นยังไงในเรื่องราวของความรักที่ผ่านมานะคะ อยากจะรู้นะคะว่าอดีตนะคะสำหรับสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เรื่องราวความโสด เอ้ย เรื่องราวของความ เอ้ย ที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดเป็นยังไง จะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่ก็ได้นะคะ คุณได้หนึ่งเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมานะคะ มันมีเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นสำหรับคนโสด คุณได้มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นใหม่ๆขึ้นมา แล้วคุณเองนะคะ บางท่านเองมีการนะคะ ตัดสินใจนะคะ หันหลังให้จากความเจ็บปวดนะคะ คนโสดบางท่านนะคะ มีสามดาบเข้ามา เบลมองว่าคุณน่าจะผ่านเรื่องราวนะคะ รักสามเศร้านะคะ หรือเรื่องราวที่เจ็บปวดนะคะ กับเรื่องเดิมๆ หรือกับคนเดิมๆนะคะ จากสิ่งเดิมๆนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าครั้งนี้มันเป็นอะไรที่คุณต้องการที่จะ move on แล้วแหละนะคะ เพราะว่าไพ่นะคะ The Temperance เข้ามา แต่อย่างที่บอกว่าบางคนน่ะ คุณต้อง move on ให้ได้ ถ้าคุณ move on ได้จริงๆนะ สำหรับคนโสด คุณมีหนึ่งเหรียญเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญนะคะ เข้ามานั่นหมายความว่าคุณเองนะคะ มีโอกาสใหม่ๆอยู่แล้ว แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะวนลูปหรือไม่นะคะ เพราะว่าลักษณะ Temperance ถ้าคุณไม่ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับความจริงอะนะ ไม่ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว สถานการณ์ความรักของคนโสดเอง มันเป็นจะเป็นลักษณะที่วนลูปเข้ามา ความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนอะไรเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณเอง อาจจะเป็นชาวราศีเมษเหมือนกันกับคุณ หรือไม่ก็คนค่อนข้างที่จะเป็นเกี่ยวข้องชาวต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่าคุณนะคะ เป็นลักษณะคนที่เขามี นิสัยที่ค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกหน่อย หรือเป็นคนที่เอาแต่ตัวเอง หรือเป็นคนที่ในลักษณะที่ไม่ค่อยแคร์ใคร เขาแคร์ตัวของเขาเองนะคะ นั่นแหละนะคะ เหมือนที่ผ่านมาคุณก็พยายามนะ ที่จะเปลี่ยนเส้นทางในเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวังของคุณนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน เพราะไปมองว่านะ ถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ คนโสดชาวราศีเมษ คุณจะประสบความสำเร็จมากๆ เพราะคุณมีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจมากๆนะคะ หรือเพื่อนฝูงครอบครัวคุณคอย support คุณอยู่นะคะ คนโสด ซึ่งคนโสดตอนนี้นะคะที่ผ่านมานะคะ คุณเองน่าจะเขาเรียกว่า กำลังเจ็บปวดกับเรื่องราวของความรัก หรือบางคนคนโสดเองนี่นะ อยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร เหมือนกับว่าคนโสดนะคะ คุณยังกลัวความเจ็บปวดอยู่นั่นเองนะคะนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาบอกว่าขอให้คุณ move on เถอะนะคะ ถ้างั้นเบลขอไพ่เพิ่มนะคะ ให้คนโสดหน่อย เพราะอะไรนะคะ คุณถึงยังเจ็บปวดกับอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ Ten of Cups นะคะ เหมือนกับคนที่เคยหักหลังคุณหรือทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยใช้ชีวิตร่วมกันมานานนะคะ ได้สิบถ้วยนะคะ เป็นคนที่คุณรักหรือคนที่คุณวาดหวังไว้ว่าเขาคือคนในอนาคตของคุณ คนที่เขาจะ ใช้ชีวิตร่วมกันแต่งงานกับคุณ หรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อใจมากๆเลยนะ เชื่อใจที่ให้ใจเขาไปนะคะ คือสิบถ้วยมันเป็นภาวะนะ ที่อดีตคือคุณให้ความรักมาก เขาคือที่หนึ่ง เขาคือแบบครอบครัว เขาคือแบบคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ แล้วเขาคนนั้นล่ะเป็นยังไงนะคะ ขอดูหน่อยนะ คนของคนในอดีตของคนโสด เออเบลมองว่าเขาเป็นคนที่มีความ perfect ในตัวเองนะ เก้าเหรียญเข้ามานะ เขามีพร้อมทุกอย่างเลย คนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่คุณทำให้คุณเสียใจนะ แต่ก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน เขาดูมีความสุขกับตัวเองอะนะ บางครั้งเขาจะติดต่อคุณมานะคะ ก็ต่อเมื่อเวลาที่เขาต้องการคุณ หรือเวลาที่เขาเหงานั่นเองนะคะ เพราะนั้นนะ นั่นเป็นสิ่งที่ อ่า เราเองนะคะ ต้องมีจุดยืนนะคะ คุณโสดแล้วมาขอดูหน่อยค่ะว่า อนาคตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณล่ะคะ นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คนโสดจะเป็นยังไงนะคะ สิบ ดาบ นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ สามไม้เท้า แล้วก็ควีนถือ ดาบ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ เข้ามา เบลมองว่านะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ มาด้วย สิบดาบในสิ่งอนาคตที่คุณจะเกิดขึ้นเบลมองว่าคนโสดเองนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครหรอกตอนนี้มันรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากๆเลยแบบความรู้สึกที่มันถูกทำร้ายไปนะคะ มันไม่สามารถที่จะเยียวยาได้เลยนะคะ มันล้มลงไปแบบนี้นะคะ มันหันหลังมันเหมือนแบบว่าบางครั้งนะ คนโสดเองเนี่ย คนที่คุณเคยคุยเนี่ย ก็อาจจะยังกลับมาหลอกหลอนคุณอยู่เนี่ย กลับมามาดูซิว่าคุณยังจะให้อภัยไหม แต่รู้สึกว่าเบลมองว่าคุณเจ็บปวดจริงๆในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีนะคะ ควีนถือถ้วยเข้ามา มันเป็นภาวะที่คุณมุ่งมั่นแล้วคุณเด็ดเดี่ยวแล้วอะว่าคุณจะต้องเข้มแข็ง ความเข้มแข็งเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะพาคุณโสด หรือแม้กระทั่งบางท่านเองนะ คนโสดเนี่ยจะไม่ได้สนใจอะไรใครแล้วในตอนนี้นะคะ คุณเป็นราชินีถือดาบนะคะ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาณตอนนี้คุณเองอ่ะค่อนข้างจะสตรอง คุณค่อนข้างที่จะพึ่งพาตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นเขาคุณเองไม่ต้องไม่ต้องแบบสนใจใครแล้วในตอนนี้ เอ่อ มือนึงคุณถือดาบอ่ะ เหมือนกับว่าคุณเองสู้นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออดทนกับหลายๆสิ่งหลายๆที่ผ่านเข้ามานะ ค่อนข้างจะเป็นที่คนคนเข้มแข็ง บางครั้งรู้สึกเจ็บปวดอะไรอยู่ข้างในใจเนี่ย คุณก็ไม่ค่อยจะแสดงออกนะคะ ไม่แบบไม่บอกไม่แสดงออกให้ใครเห็นนะ บางคนเองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือตัดสินใจเลิกลาความสัมพันธ์ครั้งครั้งเก่าเนี่ย ตัดสินใจอ่ะอยู่ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ เป็นที่พึ่งให้กับตัวเอง ไม่ได้พึ่งพาใคร แล้วอีกมือนึงคุณถือน้ำ น้ำแทนของความรู้สึกนะคะ นั่นแสดงว่า ใครจะเข้ามานะคะ ถ้าจะมาอาศัยเพราะว่าความรักความรู้สึกคุณไม่เอาแล้วในตอนนี้นะคะ อ่า ถ้าจะเข้ามานะ ต้อง support คุณได้ เพราะณจุดจุดเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณโอเคกับตัวเองแล้ว คุณ support ตัวเองได้แล้ว คุณไม่ต้องแคร์ใครนะคะ คุณโฟกัสเป็นเรื่องงานอะ ไปมองว่านะคะ เด็กถือไม้เท้าเข้ามานะคะ มีความคิดมีไอเดียแล้วคุณจะทำมัน ตอนนี้คุณพยายามที่จะมี เขาเรียกว่าทำอะไรบางอย่างที่คุณมีความคิดที่คุณอยากจะทำ หรืออยากจะเริ่มในเรื่องของงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ หรือ กิจกรรมใหม่ๆ การเรียนการท่องเที่ยวก็ได้นะ เบลเห็นไพ่เดินทางเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณโสดชาวราศีเมษคุณเองอาจจะอยู่ในภาวะที่กำลังจะตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งไหม คุณมีโอกาสจะเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ระหว่างการเดินทาง หรือบางท่านเองนะคะ อ๋อ มีเจ็ดถ้วยเข้ามา มีคนเข้ามาน่ะ แต่ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ คุณหวังนะ หวังนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ดูเหมือนอธิษฐานบางท่านเองรู้สึกว่าคุณก็หวังว่าใครสักคนถึงที่จะเข้ามาแล้วจะดีนะคะ ได้แต่ ภาวนาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางท่านเองสาย <laughs> เดินสายมูนะคะ นะ คนโสด โสดก็ขอแบบเจอใครสักคนหนึ่ง คุณมีโอกาสจะเจอใครสักคนหนึ่งจากการเดินทางหรือจากแดนไกลก็ได้นะคะ เพราะว่าชาวราศีเมษรู้สึกว่า เอ่อ มีลักษณะในเรื่องของ พบรักกับคนจากทางไกลนะคะ เพราะว่าจากคนใกล้ตัวบางครั้งอาจจะทำให้คุณเสียใจได้นะคะ หรือบางท่านเองคนโสดเองอาจจะมีคนนะคะใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกหรือขอโอกาสนะคะในความสัมพันธ์ แต่คนโสดเบลมองว่าคุณยังไม่ตัดสินใจใครในเดือนนี้หรอก เพราะว่ามันเหมือนกับคุณเองอาจจะยังอยากโฟกัสที่ตัวของคุณเองนะคะ แล้วขอถามเพิ่มเลยค่ะ แล้วคนที่เข้ามานะคะเป็นมีโอกาสเป็นคนลักษณะยังไงบ้างนะคะเบลมองว่ามีโอกาสเป็นคนชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็สิงห์นะคะ อ่า เมษธนูนะคะ หรือแล้วก็ชาวธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนนะคะ ตุลนะคะ กุมนะคะ ขอดูลักษณะคนที่จะเข้ามาหาคุณหน่อยค่ะ อ้าว เบลมองว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนคุณด้วยเช่นกันนะคะ หนึ่งถือไม้เท้า เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการทำงาน หรือเป็นคนที่ active อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นลักษณะคนผิวสองสีก็ได้นะคะ หรือบางคนเป็นคนผิวขาว แต่ด้วยลักษณะที่การทำงานของเขาหรือ activity ของเขา อาจจะทำให้เขาเป็นคนที่ผิวสองสีก็ได้นะคะ เอ่อ เบลมองว่า เขาเข้ามานะคะ อาจจะมาเข้ามาในเรื่องในเรื่องของกิจกรรมด้วยกัน หรือการเที่ยว หรือในเรื่องของงานก็มานะคะ The Chariot นะคะ เบลมองว่าเป็นคนทางไกล หรือทหารตำรวจก็ได้นะ ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ ทหารตำรวจหรือเป็นนักเดินทาง สจ๊วตก็ได้ นักบินอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นลักษณะการงานของเขาที่ไม่ได้อยู่กับเราใกล้เรา หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ แต่ที่บอกว่ามันเป็นลักษณะที่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการใช้ชีวิตการความคิดนะคะ วัฒนธรรมก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณ แล้วแนวโน้มนะคะ ถ้าคุณได้เจอเขาแล้ว มันจะเป็นในลักษณะอะไรยังไงนะคะ ขอถามไพ่สามใบค่ะ The Sun ค่ะ อ่า The Sun เข้ามาก็คือว่าการเริ่มต้นนะคะ การเจิดจรัสนะคะ หรือการสิ่งใหม่ๆที่มีความหวัง ความรักของครั้งนี้ของคุณมีความหวังนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้มานั่นหมายความว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หน้าตาดี มีออร่านะคะ หรือเป็นคนเก่งได้หลายด้านนะคะ แต่ความรักครั้งนี้อย่างที่บอกว่าบางครั้งอาจจะมาแบบพัฒนามาอย่างช้า แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะชัวร์นะ เพราะ The Sun น่ะบางครั้งการเติบโตของเด็กอ่ะ มันจะค่อยๆดูแล มันจะค่อยๆศึกษา ศึกษากัน ศึกษา โอเค เหมือนจะหลุดภาษาตัวเองเลยนะคะ อาจจะเป็นคน เป็นคนอีสานนะคะ บางครั้งก็ภาษาไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะ เออ ไปมองว่านะ เป็น เป็นแนวทิศทางที่แต่ว่าต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวสูงอยู่นะคะ อืม ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆคบกันไปนะคะ หกดาบเข้ามาเนี่ยก็คือว่าบางครั้งอย่าเพิ่งรีบรีบอ่าเร่งในความสัมพันธ์ ค่อยๆดูไป บางครั้งอ่ะ คือหกดาบเนี่ยเบลมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปกันได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าถามว่าราบรื่นไหม มันไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว คุณเห็นไหมว่ามันมีอ่ น้ำด้วยนะคะ น้ำที่มันมีคลื่นด้วยฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งมันเหมือนแบบว่าค่อยๆปรับกันไปค่อยๆจูนกันไปแต่มันจะไปได้เรื่อยๆนะในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเหมือนจะต้องค่อยๆศึกษากันไปนะคะอย่าเร่งรีบนะคะหกเหรียญเข้ามานะคะ support ซึ่งกันและกันได้นะคะหรืออีกในหนึ่งถ้าในแง่ร้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นหมายถึงว่าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งใดเนี่ยจะเป็นการที่คอยดูแลอยู่ฝั่งเดียวหรือเป็นการเปย์อยู่ฝั่งเดียวนั่นเองนะคะ ขอไพ่สรุปนะคะให้กับชาวราศีเมษคนโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ อ่าดูรีวิวนะคะถ้าใครโสดนะคะเบลมองว่าคุณเองนะคะจะค่อนข้างที่เสน่ห์แรงหน่อยแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าคนที่เข้ามาหาเราเขามีเจ้าของอยู่ไหมนะคะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนี่แหละค่อนข้างจะเสน่ห์แรงนะคะคบซ้อนนะคะดูหน่อยนะคะว่าคนเข้ามาหรือแม้กระทั่งยังหมายถึงว่าคนที่เคยดีลกับเราหรือคนเก่าๆหรือคนที่เคยทำร้ายเราอ่ะมันจะกลับมาวนอีกรอบนึงดูก่อนเหมือนใครสักคนหนึ่งที่ตัดไม่ขาดนะคะ The Hermit นะคะ ถ้าคุณเจออะไรอย่างนั้นนะคะไพ่บอกว่าการที่อยู่คนเดียวแล้วไต่ตองหรือใช้ประสบการณ์ของคุณเนี่ยในการตัดสินใจเวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะคนโสดนะคะหรือคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันจะเลือกใครนะคะเพราะ Hermit เข้ามาเนี่ยอยากจะบอกว่าให้คุณน่ะนะค่อยๆคิดค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจอย่าเร่งรีบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะเพราะว่าอะไร The Hermit เผื่อจะผ่านอะไรมานะคะไม่ใช่ผ่านมาง่ายๆนะเผื่อจะเป็นฤาษีนะคะเพราะฉะนั้นคุณค่อยๆไต่ตองคุณเห็นไหมคะว่ามันมีตะเกียงอยู่นั่นหมายความว่าเดี๋ยวคุณจะคิดได้เองเดี๋ยวทุกอย่างจะกระจ่างได้เองหากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สับสนวุ่นวายใจนะคะหรือบางครั้งการพูดคุยกันการสื่อสารกันที่ไม่รู้เรื่องก็ได้หรือ อ่าคิดอีกแบบหนึ่งพูดไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่าอย่าเพิ่งเลี่ยงรีบอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะคะใบนี้ยังไม่ยังชัดเจนอะไรที่ใครที่จะเข้ามาเนี่ยนะไต่ตองเลือกตัดสินใจให้ดีนะคะคนโสดนะคะต่อไปค่ะเป็นในเรื่องของนะคะของคนมีคู่นะคะของชาวนะคะราศีเมษกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะในเดือนนะคะ อ่ากรกฎานะคะที่จะไม่กี่วันที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับ ชาวราศีเมษนะคะ คนมีคู่นะคะอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณได้นะคะ The Empress นะคะบางท่านเองนะคะรู้สึกว่านะคะ อ่ามีหนึ่งถ้วยเข้ามาด้วยนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ The Sun นะคะบางท่านเองนะคะที่ผ่านมาคุณเองอาจจะมีข่าวดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบุตรบริวารหรือใครเองนะคะ ที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่รู้สึกว่ารอคอยกับการที่แบบว่ามีลูกนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่ก่อนหน้านี้คุณมีข่าวในเรื่องดีๆ ในเรื่องของลูกเข้ามาหรือสิ่งใหม่ๆ บางท่านเองนะคะ คนมีคู่ คุณที่ผ่านมาคุณน่าจะเพิ่งจะคบกันก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าอุ๊ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมามาถึงควีนเลย หกไม้เท้านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเขาเรียกว่าในช่วงนี้กำลังคิดที่จะตัดสินใจแต่งงาน บางท่านเองอาจจะที่ผ่านมามาเจอกันนะคะ สถานการณ์ตอนนี้อาจจะทำให้คุณชัดเจนขึ้นนะคะ ชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนมันเหมือนดีแหละ แต่มันมีห้าเหรียญเข้ามาน่ะ เบลมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่บางท่านเองอาจจะเจอปัญหาที่ โอเค มันดีแหละ แต่ว่ามันมีความ เอ่อ เหมือนน้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ ความห่างเหิน คิดถึงแต่ไม่ได้เจออ่ะ บางท่านเองอาจจะอยู่ไกลกันเนาะ หรือว่าอยู่ใกล้กันแต่ด้วยภาวะในเรื่องของงาน เพราะว่ามันมีหกไม้เท้าเข้ามาน่ะ มันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เอ่อ ทุ่มเทให้กับงาน หรือทุ่มเทให้กับสังคมก็ได้ เพราะไม้เท้าหมายถึงสังคมในเรื่องของการงาน สังคมในเรื่องของกิจกรรม ธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่าเขาดูแลคุณดีไหม เบลมองว่าเขาก็ดูแลคุณดีแหละนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีที่ผ่านมานะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกข้างในที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือความสัมพันธ์ที่แบบบางทีมันไม่ได้หวือหวา สักเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ คนของคุณเป็นยังไงบ้าง เขาได้ The Hangman นะคะ มันเหมือนเขาได้ The Hangman เขาเองอาจจะมีอะไรอึดอัดในตัวของเขาอยู่นะ คู่ของคุณเองอาจจะรู้สึกว่า มีอะไรในใจแล้วไม่ยอมพูดกับคุณ หรือว่าไม่ยอมเคลียร์อะไรกับคุณ เหมือนเลือกที่จะเงียบนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกสัมผัสได้ว่า เอ๊ะ เขามีอะไรแล้วเขาไม่พูดอะไรกับเราหรือเปล่านะคะ สี่ถ้วย เอ้ย โทษทีค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ โอเค เบลมองว่า บางอย่างถึงแม้ว่าเขาอะจะเป็นแฮงแมนมาเนาะ ดูอึดอัด หรือว่าดูมีอะไรไม่ค่อยพูด แต่สี่ไม้เท้าเข้ามาเบลมองว่าเขาก็ยังให้ความอบอุ่นกับคุณ ยังดูแล take care คุณอยู่นะคะ สามไม้เท้านะคะ บางท่านเองนะคะ คู่ของคุณเองอาจจะมีความต้องการที่จะให้คุณนะคะ เหมือนดูแล take care เขาด้วยเช่นกันนะ เพราะสามไม้เท้าใบนี้เข้ามามันเหมือนการรออะไรบางอย่าง บางท่านเองนะคะ คุณกับคู่ของคุณเองอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขารอการที่จะมาเจอคุณอยู่ หรือว่ารอการที่นะคะ จะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ นะคะ สถานการณ์ช่วงนี้พร้อมครั้งนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ สำหรับคน มีคู่ชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะนะคะเป็นการแนะนำนะคะ ไม่อยากให้เอาไปตัดสินอะไรในในการใช้ชีวิตแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน เพราะว่าเป็นการดูไพ่แบบโดยรวมนะคะอืมถือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจบางครั้งอาจจะเป็นแนวทางอะไรที่บอกว่าแนะนำเป็นเรื่องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอาไปดำเนินชีวิตแบบว่าอย่าใช้ชีวิตประมาทนะคะ <coughs> สองถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ชิงถือ ดาบนะคะ เจ็ดดาบ มันเกิดความระแวงความสงสัยน่ะ คิงถือเหรียญเข้ามา แล้วเบลมองว่าคุณมีโอกาสจะทะเลาะกันด้วยนะคะ จะมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่า อารมณ์ค่อนข้างที่จะโมโห คิงถือดาบเข้ามาน่ะนะ บางทีมันเหมือนนะไม่คุณก็เขาคนใดคนหนึ่งเนี่ย ต้องลักษณะที่ผุมผามในการพูดอะไรออกไป หรือพูดอะไรที่แบบว่าไม่ได้ยั้งคิด คิดอะไรแล้วพูดเร็วออกไปมากๆเลยนะคะ บางท่านเองอาจจะนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เพราะว่าเบลเห็นนะคะ คิงถือเหรียญเข้ามา เพราะฉะนั้นนะ มองดูว่าคิงถือเหรียญเข้ามานะคะ อยากให้เป็นลักษณะนิ่งๆมากกว่า อย่าเพิ่งที่จะวู่วามนะคะ กับสิ่งที่ เขาเรียกว่ายังไม่เกิดขึ้นหรือเกิดความระแวงความสงสัย เพราะแมวมองว่าเจ็ดดาบเข้ามาเนี่ยมันมีความสงสัยความระแวงหรือมีคนใดคนหนึ่งนะคะทำอะไรลับๆล่อๆที่ไม่ไว้ใจนะคะบางคนแอบนะคะ แอบมีกิ๊กแอบคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อีกคนหนึ่งเกิดความสงสัยแต่ที่สุดแล้วแมวมองว่าไม่ว่าคุณจะทะเลาะอะไรกัน คุณยังมีสองถ้วยเข้ามา เพราะฉะนั้นสองถ้วยเข้ามาเนี่ยเบลมองว่ามันเป็นภาวะที่ยังไงคุณก็สามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะคะ คืนดีกันได้และยังพร้อมที่จะให้อภัยกันอยู่ ถึงแม้ว่าจะมันมีความแบบว่าความระแวง แต่แบบอย่างที่บอกแหละความระแวงก็อาจจะทำให้ทำให้อีกคนใดคนหนึ่งอารมณ์โมโห แล้วก็พูดจาทำร้ายอีกคนหนึ่งไป The Emperor The Emperor นะคะเข้ามานะคะ เบลมองว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มองดูว่าไม่ว่าจะอะไรจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้น เบลมองว่าขอให้ค่อนข้าง อ่า เขาเรียกว่าใจเย็นๆกันนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Emperor เข้ามาเนี่ย อยากจะที่จะให้แบบว่า ปณีประนอมกันนะคะ แล้วก็คิดถึงสิ่งที่ผ่านมานะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจ อย่าเพิ่งอย่าอะไรที่มัน ใหญ่ๆในช่วงนี้นะคะ ให้ให้ใจเย็นๆแล้วคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมองดูว่าถ้ายังรักกันอยู่นะคะในเดือนนี้นะคะก็ยังจะกลับมาคุยกันยังจะกลับมาให้อภัยกันอยู่เพราะว่าไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดนะคะหรือทำอะไรลับหลังไปมองว่าอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ยังที่พร้อมจะที่จะให้อภัยอยู่ยังหวังอยู่ด้วยเช่นกันนะคะบางท่านเองมีปัญหาเนี่ยอาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือให้ผู้ใหญ่เข้าเข้ามาเคลียร์ในความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์นี้หรือว่า <coughs> อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาแบบเป็นสักขีพยานกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ เรามองดูว่าอย่างนี้นะคะแล้วปัญหานี้นะคะมันมีผลกระทบยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือธุรกิจที่คุณทำด้วยกันมันอาจจะเขาเรียกว่าถ้าคุณเป็นหุ้นส่วนกันนะคะแปดไม้เท้ามันอาจจะหยุดชะงักก็ได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเปิดใจคุยกันนะคะแปดไม้เท้าเข้ามาควรที่จะคุยกันสื่อสารกันให้มากๆนะคะบางบางท่านเองนะคะอาจจะรอคอยกันอยู่นะบางท่านเองอาจจะรอคอยตอนเนี้ยหมายถึงว่าแปดไม้เท้าเนี่ยบางคนเองเนี่ยนะคะคุยกันนะคะผ่านโลกออนไลน์นะคะเป็นแฟนกันก็มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันก็ได้นะคะเพราะว่าแปดไม้เท้ามาแล้วมันมีสองถ้วยเข้ามานะคะการที่มีการเดินทางมาแล้วสองถ้วยเข้ามานะคะ หรือบางคนเองอาจจะทะเลาะกันแล้วมีการกลับเข้ามาเคลียร์ใจกันก็ได้นะคะ สิบถ้วยเข้ามานะคะในเดือนหน้านะคะสำหรับคนมีคู่นะคะใครที่ไม่เข้าใจกันเบลมองว่า หรือทะเลาะกันคุณก็คืนดีกันแหละค่ะนะขอให้ใจเย็นๆสำหรับใครนะคะที่คุณอยู่ห่างไกลกันนะคะที่มีการคุยกันเบลมองว่าเดือนเนี้ยทุกอย่างน่ะนะคะมันจะชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์ในความรักของคุณนะคะที่คบๆกันอยู่เป็นแฟนกันนะคะคุณเองอาจจะตกลง มั่นหมายหรือว่าเผาเข้าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออยากจะจะมีแผนที่จะแต่งงานกันหรือบางคนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอาจจะมีแผนที่จะมาเจอกันก็ได้นะคะในเดือนกรกฎาคมหรืออาจจะมาเจอกันในเดือนกรกฎาคมก็ได้นะคะ อ่ะโอเคจริงๆแล้วเดือนนี้นะคะในเรื่องระวังในเรื่องของอารมณ์นะสำหรับคนมีคู่ไปมองว่านะคะเพราะนั้นนะคะขอไพ่สรุปนะคะสามใบให้คนมีคู่ชาวราศีนะคะ เมษเนี่ยค่ะ Strength นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะเด็กถือดาบเข้มแข็งค่ะนะคะชาวราศีก็บอกว่าคุณสตรองอยู่แล้วนะคะบางครั้งการเข้มแข็งนี้ของคุณไม่ได้แบบการเข้มแข็งจากอย่างอื่นเลยมันหมายความว่าการอดทนความพยายามความเข้มแข็งของจิตใจคุณนี่แหละนะคะ เด็กถือดาบเข้ามานะคะบางคนอาจจะคู่ของคุณหรือตัวคุณก็ได้รู้สึกว่าโอ้โหนะคะสถานการณ์ช่วงนี้รู้สึกว่า มันกวนอารมณ์คุณเหลือเกินอะนะพูดจาอะไรรู้สึกไม่เข้าหูรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายนะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่ายไปหน่อยนะคะสถานการณ์ช่วงนี้ อ่ะ อีกใบสุดท้ายนะคะ ห้าถ้วย อะไรที่มันเสียไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกเข้าไป อย่าจะไปหมดหวัง อย่าไปสิ้นหวังค่ะ เพราะว่าถึงแม้สามถ้วยนี้มันจะล้มลงไป แต่มันยังมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่ นั่นหมายความว่ายังมีสิ่งใหม่ๆอยู่ หรือความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งที่จะก่อเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปจมอยู่กับเรื่องราวที่มันทำให้เราเสียใจหรือเรื่องราวในอดีตที่มันไม่ได้จะทำให้ชีวิตในอนาคตเราดีขึ้น มันมีแต่จะบั่นทอนนะคะ ให้คู่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าการทะเลาะกันหันหน้าคุยกันค่ะนะ แต่สำหรับใครที่อยู่ไกลกัน ก็หวังว่าคุณจะได้เจอกันนะคะ มีแผนที่จะได้ มาเจอกันนะคะ เจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือ มีโอกาสใครที่เขาเรียกว่า ไม่ได้ชัดเจนก่อนหน้านี้ เดือนนี้ก็จะชัดเจนนะคะ สำหรับความรักนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวด้วยการที่อยากจะเปิดไพ่อัดคลิปมากนะคะ ก็ไม่ได้ เตรียมพร้อมอะไร เดี๋ยวขอไพ่นะคะ นี้ให้กับ ชาว ราศีเมษคนมีคู่หน่อยนะคะ แนะนำอะไรบ้างนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อ่าบางครั้งนะคะ ถ้าชีวิตในเรื่องราวของความรักบางคู่ที่มันเครียดมากๆนะคะ เบลมองว่าคุณก็แค่ออกมานะคะ ทำอะไรที่คุณอยากจะทำร่วมกัน กิจกรรมร่วมกัน อะไรที่มันมีภายในจิตใจนะคะ อะไรที่ค้างคา อะไรที่อึดอัด ขอให้คุยกันนะคะ นะ เปิดใจคุยกัน เบลมองว่าต่างคนต่างเปิดใจคุยกันนะคะ อะไรที่มันค้างคาใจ มันจะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันสบายใจขึ้นนะ นะคะ บางคนทะเลาะกันนะคะ เห็นไหม สุดท้ายแล้วนะคะ คุณเองก็ยังอยากที่จะเดินไปด้วยกันนะ ยังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์กันไป โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทำสำหรับคนมีคู่แล้วก็ คนโสดนะคะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bella พยากรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกัน หวังว่าเราจะเจอกันทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบลนะคะสำหรับ